ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้น ย่อมขึ้นกับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญ ผลการศึกษาอบรมในวันนี้จะเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติในวันข้างหน้า พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเขาพนม ตั้งอยู่ที่บ้านทับพล หมู่เจ็ด ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยเป็นอาคารเอกเทศชั้นเดียว และเป็นสถานที่พบกลุ่มนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้การดำเนินงานโดยนางฟริดาราชชำรอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรตำบลเขาพนม นายเกียรติกำพลชูจันทร์ ครูสกรตำบลเขาพนม ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูสกรตำบลเขาพนมมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในสกรตำบล อีกทั้งได้จัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการและสอดคล้องกับงบประมาณประจำปี และนโยบายของสกร โดยจัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศ ดี เอ็ม ไอ เอส เพื่อเป็นการบริหารจัดการที่เป็นปัจจุบัน สกรตำบลเขาพนม มีนักศึกษาในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า คน ประกอบด้วยนักศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบแปด คน นักศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเก้า คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ร้อยละ เจ็ดสิบแปด มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาที่รับผิดชอบเข้าการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ร้อยละร้อย นักศึกษาร้อยละแปดสิบห้าของผู้เรียนที่รับผิดชอบในภาคเรียน มี Username และ Password มีการช่วยเหลือผู้เรียนและบันทึกการติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม สกรตำบลเขาพนมมีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ สกรตำบลเขาพนม มีการสอดแทรกการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมลักษณะที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การประเมินคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและลักษณะที่ดี ทุกภาคเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์สุจริต ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่องและคิดเป็น จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมายตามแผน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบแปด คน ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมาย แปด คน ชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมายตามแผน สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมาย หนึ่ง คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายตามแผน สาม คน ผลการดำเนินงาน สี่ คน ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมาย หนึ่ง คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายตามแผน หนึ่ง คน ผลการดำเนินงาน สาม คน ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมาย สอง คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายตามแผน หนึ่ง คน ผลการดำเนินงาน สี่ คน ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมาย สาม คน โครงการจัดการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกายภาพจิตสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมายตามแผน สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมาย หนึ่ง คน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศนตำบลเขาพนม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยรถมินิโมบาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพสกรตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกรตำบลเขาพนม มีอาคารที่มีความมั่นคงเป็นสัดเป็นส่วน มีการปรับปรุงสกรตำบล มีการจัดบริเวณโดยรอบให้มีความร่มรื่นสะอาดและปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้มาใช้บริการ มีสื่อเทคโนโลยีให้บริการ มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อสังคมออนไลน์ รวมถึง คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการเรียนรู้ในด้านต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการ Good Activity มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง และมีผลปฏิบัติที่ดี เช่น การศึกษาขั้นพื้นฐานมีนักศึกษาเข้าการทดสอบระดับชาติร้อยละร้อย มีการนำนักศึกษาเข้าประกวดกิจกรรมโครงงาน ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดตรัง สกรตำบลเขาพนม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย มีผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice หลักสูตรการแปรรูปเห็ดได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ในระดับอำเภอ ในการคัดเลือกเป็นสินค้าในระดับจังหวัด มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมและระบบการคำนึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ มีการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม และแต่ละพื้นที่กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย และน่าสนใจ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership สตรตำบลเขาพนม ได้มีการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ สกรตำบล มาจัดทำข้อมูล สารสนเทศไว้ที่สกรตำบล ที่เป็นปัจจุบัน สกรตำบลเขาพนม โดยครูกศนตำบล ได้เข้าร่วมการประชุมวางแผนกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในตำบลเขาพนม เพื่อการขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเขาพนม และงานสกรตำบลเขาพนม การประชุมคณะกรรมการ To be number one ณ สาธารณสุขอำเภอเขาพนม สกรตำบลเขาพนม ร่วมกับปกครองอำเภอเขาพนม นำนักศึกษาซักซ้อมวิบัติภัย ณ โรงเรียนพนมเบญจาหมู่ห้า ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ สกรตำบลเขาพนม ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอเขาพนม จัดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่นักศึกษาสกรตำบลเขาพนม เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ภาคีเครือข่ายในพื้นที่ตำบลเขาพนม ได้ร่วมนิเทศกิจกรรม การฝึกซ้อมหากเกิดภัยพิบัติ และค่ายยาเสพติดรุ่นสองและสาม สกรตำบลเขาพนมมีอาสาสมัครสกรตำบลทั้งอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และการส่งเสริมการอ่านด้วยรถมินิโมบาย สกรตำบลเขาพนมมีการทำข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง สาธารณสุขอำเภอกับสกรตำบลเขาพนม และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นางสาวอลงลักษณ์หนุนเงิน ศูนย์การเรียนรู้เพาะเห็ดในตำบลเขาพนม ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง ปัจจุบัน ปัญหาด้านพลังงานไฟฟ้าและน้ำเป็นปัญหาที่สำคัญ การให้ความสำคัญในการประหยัดน้ำและพลังงานจึงต้องได้รับความร่วมมือในทุกภาคส่วน นักศึกษาสกรตำบลเขาพนมจึงได้เล็งเห็นการนำนวัตกรรม เครื่องเซ็นเซอร์ วัดน้ำเพื่อเปิดปิดอัตโนมัติ ช่วยในการประหยัดไฟฟ้าค่าน้ำ เพื่อนำไปใช้ในห้องน้ำ แท็งก์น้ำ บ่อเลี้ยงปลา โดยได้รับความอนุเคราะห์ข้อมูลจากระบบการทำงานของระบบจากนายวินัยหนูเผือก ในการวางระบบจากสิ่งประดิษฐ์เครื่องเซ็นเซอร์อัจฉริยะประหยัดน้ำไฟ เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ พลังงานและสามารถต่อยอดชิ้นงานเพื่อใช้ในครัวเรือนและภาคการเกษตรต่อไป